ราฟาเอลขออีกแก้วหนึ่งค่ะแบบเดิม
อันนี้ก็เป็นแก้วที่สามแล้วนะครับถ้าคุณยังกินอย่างเงี้ยคุณจะลุกไปทำงานไหวใช่ไหม
ถ้าเป็นฝีมือคุณฉันไหวเสมอค่ะ
ราฟาเอลฉันว่านายเล่นใหญ่ไปแล้ว
ฉันก็แค่ทำงานของฉันน่ะแต่ถ้านายอิจฉาก็ เชิญตามสบาย
นายรู้ไหม คนข้างบนน่ะเริ่มไม่ชอบใจนายแล้วนะ นายไม่เด่นเกินไป
เฮ้ย ฟังฉันนะ คนพอใจฉันก็มี คนไม่พอใจฉันก็เยอะแต่ก็นั่นแหละนั่นคือชีวิตไงล่ะ
ฉันพูดจริงนะ ฉันว่านายแม่งกำลังเดินอยู่กับคมมีดว่ะ
แล้วนายเคยเห็นฉันกลัวอะไรบ้างไหมล่ะ
คนแบบนั้น ถ้าไม่อยู่ใต้เท้าก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะอยู่ที่นี่
ให้จัดการเลยไหมคะท่าน
ไม่ต้อง เดี๋ยวเขาจะเดินมาหาฉันเอง
คุณราฟาเอลใช่ไหมนายท่านอยากคุยด้วย
เฮ้ย ช่วยกลับไปบอกนายท่านคุณว่าผมไม่ว่าง
คุณไม่ควรปฏิเสธนะ จะเสียผลประโยชน์ไปเอง
เฮ้ย ผลประโยชน์ที่แลกกับศักดิ์ศรีผมเหรอ ใครมันจะไปยอมแลกกันล่ะครับ จริงไหม
ฮะ งั้นคุณก็จะได้เรียนรู้ ว่าการดื้อรั้นมันแพงแค่ไหน
นายคิดไหมว่าวันนี้มันแปลกๆไป เห็นจะเกิดอะไรขึ้น
ก็คง ว่าพวกมันคิดว่าฉันเป็นเหยื่อ แต่ฉันว่าพวกนั้นคิดผิดแล้วล่ะฉันน่ะ เป็นนักล่าไงล่ะ
ฉันว่านายเข้าใจผิดแล้วราฟาเอล คนพวกนี้มันเล่นสกปรกนายสู้พวกมันไม่ไหวหรอก
อำนาจของพวกมันก็แค่ภาพลวงตานายจะกลัวอะไร เดี๋ยวมันก็พังไปเองแหละนะ
ฉันเตือนแล้วว่าอย่าทำให้ฉันเสียหน้า
ผมไม่เคยก้มหัวให้ใคร ยิ่งกับคนอย่างคุณนะผมยิ่งไม่อยากก้มเลยล่ะ
<laughs> งั้นก็ไปก้มหัวในคุกแทนแล้วกันนะ
จำคำผมไว้ให้ดี ถ้าใช้ผมเป็นหุ่นเชิดนะ วันหนึ่งเชือกอาจจะรัดคอคุณเองก็ได้
ถ้าคุณจะทำอะไรเขาอะปล่อยเขาไปด้วย
ฮึม นายแพ้แล้ว ราฟาเอล
แพ้แค่เกมนี้แหละนะแต่ถ้าสงครามนะมันเพิ่งเริ่ม